สวัสดีครับ Tuktoon Review นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ย ทางเราได้ รีวิววายร้ายไปตัวหนึ่งนั่นก็คือเนี่ยครับ Chameleon เนี่ย คลิปที่แล้วก็รีวิว Chameleon ไป โอ้ยไม่ค่อยโฟกัสเลยตัวเนี้ย แล้วคลิปนี้ก็จะเป็นคิวของอีกหนึ่งวายร้ายนะครับ ซึ่งผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วเป็นว่าเป็นอ่า running change ของตัว Chameleon เป็น running change ของกันละกันนะครับ นั่นก็คือตัวนี้จะเป็น Kraven the Hunter นะครับ จาก wave เดิม wave Rhino นั่นเองหรือ Infinite Series Rhino นั่นเอง เดี๋ยวเป็นยังไงลองไปชมกันครับ และนี่ก็จะเป็นแพ็กเกจของ Kraven นะครับ ซึ่งดูผิวเผินแล้วเนี่ย บอกเลยว่าแทบไม่ต่างจากตัวของ Chameleon หรือว่าแพ็คของทั่วๆไปครับ ก็นี่ก็เป็น artwork ของ Spider-Man ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็น Salvage Force เหมือนกัน ก็ตรงนี้ก็เป็น Running Change นะครับ Chameleon กับ Kraven ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมเมื่อคลิปที่แล้ว Build a Figure Rhino หกตัวในการประกอบก็เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่า ไปแกะออกมาว่าเป็นยังไง เอาละครับ หลังจากแกะกันออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็น Kraven the Hunter นะครับ ในเวอร์ชั่นใหม่ที่ทำโดย Hasbro นั่นเอง ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยสำหรับผมอะ่ะ มันเจ๋งโคตร มันดูดี มันดูใหม่กว่าตัวเก่าเยอะ ซึ่งตัวเก่าของทาง Toy Biz ก็ไม่ได้แย่ครับ แต่ว่าผมชอบในลักษณะของแบบนี้มากกว่า มันดูไง มันดูไงเดียมันดูเท่กว่า อันนั้นมันดูหน้าแก่ไปนะครับ ก็ Kraven เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาเป็นศัตรูคนหนึ่งของ Spider-Man นะครับ ซึ่งกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมาเนี่ย ยาวนานพอสมควรเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก๋าโคตร และชื่อจริงของเขาก็คือเซอร์เกย์ เครวินอฟนะครับ เป็นนักล่า เป็นพวกมือสังหารเช่นเดียวกับตัวของคามิเลียน ซึ่งเป็นพี่ชายของเขานั่นเอง เป็นพี่ชายน้องชายไม่แน่ใจแต่ว่าเขาเป็นพี่น้องกัน แล้ว Kraven เนี่ยต้องบอกก่อนคนนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับ ซึ่งเป็นคนพ่อคนคือคือว่าจะมีรุ่นสองด้วยที่เป็นลูก แต่ว่าจะไม่ใช่อย่างนี้ครับ จะไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้ คือแบบความสามารถของเขาก็ไม่มีอะไรมากครับ เก่งเรื่องการใช้อาวุธ การออกล่าแบบ step แบบออกแนวไอเดียนายพรานนะครับชำนาญไพรเอ่อแบบชำนาญแบบพวกยังไงเดียเป็น wild ครับ เป็น wild hunter ประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของรายละเอียดของตัว figure นะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับสำหรับ Kraven ตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่ารายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเจ๋งมาก สุดๆ ดูให้ดูก่อนหมุนให้ดู ในส่วนของขนสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าโอเคแล้วที่ผมชอบมากเลยคือนี่ กะโหลกตรงเนี้ย ลายกะโหลก เป็นแบบทำเป็นสนับเข่ารูปกะโหลกนะครับ ถือว่าสวยงามมาก เนี่ย ทั้งคู่เลยเป็นกะโหลก ส่วนเสื้อของเขาเหมือนกับเป็น <laughs> ใบหน้าของพวกสิงโตนะครับ แล้วก็มีสร้อยที่เป็นเหมือนเขี้ยวของสัตว์ เขี้ยวเสือไฟมั้ง <laughs> อะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นแบบขนมิงนะครับ เป็นพวกคล้ายๆว่าเขาถลกหนังศีรษะของสิงโตมาทำอะครับ ก็มีแบบลายมี shading อะไร ถือว่าปั้นออกมาได้สวยครับ แล้วเสื้อนี้เป็นยางนะครับ เป็นแบบ rubber อ่อนนุ่ม ซึ่งผมขอไม่แกะแล้วกัน มันใส่เข้าใส่ออกยาก แล้วนี่ก็ต้องให้ดูก่อน ลำตัวด้านในก็ body เป็น body ของ Grim Reaper นะครับ เป็น body อย่างนั้น Grim Reaper ในเว็บ Ant-Man นะครับ ที่เคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของเอ่อเข็มขัดทำเป็นแบบพวกกระเป๋า กระเป๋าเป็นคล้ายๆว่าเป็น pouch อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคครับ สวย แล้วตรงนี้เป็นการสกรีนเอานะ ไม่ได้ทำเป็นแบบว่าไม่ได้ปั้น ส่วนตรงนี้แต่งตัวเหมือนพวกนายพรานนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นผ้าพันมือทั้งคู่ ตรงนี้จะปั้นเอานะครับ ในส่วนของ forearm ประมาณนี้ปั้นเอา แล้วใบหน้าเนี่ยเอ่อต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเอาไปเล่นได้หลายตัวนะ ในความคิดผมมันน่าจะไปเล่นเป็นพวกโทนี่สตาร์กอะไรก็ได้ ถือว่าปั้นออกมาได้ดูหนุ่มครับ ดูหนุ่มกว่าตัวของ Toy Biz Toy Biz ที่ผมเคยมีมันประมาณหน้าเขาจะแก่ๆหน่อย เหมือนพวกตะลุง <laughs> อะไรทั่วไปก็ประมาณนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นหอกของเขาซึ่งมีรายละเอียดพอสมควรนะครับ ในการผูกพวกผ้าหรือผูกพวกอะไรไว้ ถือว่าทำได้เจ๋งอยู่ แล้วก็ลายไม้เนี่ยสังเกตดูดีๆ ลายจะมีลายไม้นะผมหมุนให้ดู ลายไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ในส่วนปลายก็เป็นสีแบบเอ่อเงินเงินหน่อย แต่ว่าน่าจะทำให้มันเป็นลูกเล่นเหมือนกับผ่านการต่อสู้อะไรมาแต่ว่ามันไม่ได้คมมากครับ มันออกแนวทู่ๆไปนิดนึง ซึ่งก็ดูประหลาดประหลาดแต่ก็ไม่ได้อะไรมากครับ นี่ครับ Kraven ถือว่าเป็นตัวที่เจ๋งเลย จัดว่าโอเคครับ ในส่วนของจุดขยับสำหรับตัว Kraven นะครับ ก็หัวเนี่ยเงยขึ้นได้ประมาณนี้ ลงประมาณนี้ก็ลงได้เยอะอยู่ แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ แล้วก็ไอ้เขี้ยวเสือที่ผมบอกเนี่ยมันถอดได้นะครับ แต่ต้องถอดหัวออกก่อน ส่วนแขนกางได้ ต้องเหมือน Grim Reaper เลย ต้องบิดไปข้างหลังก่อน แล้วค่อยกาง มันถึงจะมีแบบ motion ของระยะกางครับ มันถึงจะกว้างขึ้น ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวข้างนี้ดีกว่า หมุนได้ เดี๋ยวเอาลงก่อน bicep นะครับ หมุนได้ปกติ ในเรื่องของข้อศอก double joint and elbow นะครับ แล้วก็มือหมุนได้ ขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลงได้ Ab crunch ตรงนี้การพับหน้าท้องเสียงจะดังหน่อย นี่พับได้ประมาณนี้ครับ ขึ้นขึ้นลงลงได้ ส่วนเอวหมุนได้ แล้วเข็มขัดก็ถอดได้เหมือนกัน แต่ว่าลืมถอดให้ดู เดี๋ยวไว้จะถ่ายภาพท้ายคลิปให้ดูนะครับ ว่ามันถอดอะไรได้มั่ง ส่วนขากางได้ประมาณนี้ เตะขึ้นได้ ตรงนี้เป็นผ้านะครับ แต่ว่าเป็นส่วนของแบบเป็น rubber เป็นวัสดุอ่อนนุ่ม ต้นขาหมุนได้นะครับ ตรงไต แล้วก็ double joint ส่วนนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าไอ้พวกส่วนเชื่อมอะส่วนเชื่อมของข้อต่อของ wave เนี้ย ผมไม่รู้นะเป็นทุกตัวไหมแต่ Kraven เนี่ยมันอ่อน มันรู้สึกอ่อน อย่างเห็นได้ชัดถ้าเทียบกับ wave ที่มันผ่านมานะครับ ก็เล่นระวังระวังกันหน่อย เป็น double joint ส่วนนี้นะครับ แล้วก็บูทตรงนี้รองเท้าหมุนได้นะครับ เตะขึ้นที่เท้าเตะขึ้นได้นิดหน่อย ลงได้เยอะ เพราะว่ามันได้มันติดในส่วนของตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็มี ankle rocker นี่ ankle rocker หมุนได้ปกติ โอเคครับ นี่ก็เป็นจุดขยับของ Kraven the Hunter นะครับ ในส่วนของขนาดหรือ size comparison นะครับ ก็เปรียบเทียบให้เห็นเลยว่า Kraven เนี่ย ตัวจะดูใหญ่และดูหนากว่าตัว body ปกติอย่าง Buggy Cap Mo เนี่ย Kraven จะใหญ่กว่าเยอะ ดูจากสภาพนะ ผมว่าเขาดูแบบเนี่ย จะดูใหญ่กว่าเยอะเลย แต่ถ้าถอด prop ถอดอะไรออกเขาก็ประมาณว่าไม่ได้ใหญ่กว่ากันมากครับ แค่หนาขึ้นมานิดนึง คือตอนแรกอะไอตัวเนี้ยเอ่อเนี่ย คือมันเกือบ เกือบจะเท่า เกือบจะเท่าเลย ตอนแรกผมเห็นภาพโปรโมทก็คิดว่ามันน่าจะเท่าแบบ Radioactive Man ก็แหม มันไม่ถึง แต่ว่าก็ดีแล้วครับ เพราะว่า Kraven ไม่ใช่ตัวละครตัวใหญ่อะไรขนาดนั้น ซึ่งส่วนสูงจริงๆในการ์ตูนเนี่ย ใน comic เนี่ย น่าจะประมาณสัก หก ฟุตได้ ผมว่านะ คือออกมาใน body นี้ก็ถือว่าดีครับ เป็น body ใหม่ แล้วคาดว่าน่าจะนำกลับมา <laughs> re ใหม่เรื่อยๆ นี่ก็เป็นการเทียบขนาดกันให้ดูนะครับสำหรับ Kraven the Hunter นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Kraven the Hunter จาก wave ของ Rhino นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าหลายคนนะครับ คงจะชอบและถูกถูกใจกับ figure ตัวนี้นะครับเอ่อต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่ารีวิวนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าหากขาดการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีอย่างเอ่อ Toy Town นั่นเองครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ แล้วก็บอกไว้เลยว่าสำหรับใครที่ต้องการของเล่น หรือว่าตามหาของเล่นอยู่ก็แนะนำนี่เลย Toy Town นะครับ เพจของเล่นราคาถูกๆ แสนจะ friendly พ่อค้าใจดีบริการประทับใจเป็นกันเองคุยง่ายนะครับ ต้อง บอกไว้ก่อนเลยว่าเพจนี้แจ่มจริงฮะ พ่อค้าใจดีมากๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆด้วยที่เป็นสปอนเซอร์ให้ แล้วก็สนับสนุนด้วยดีเสมอมา รวมถึงเพจหลักของเราอย่าง ตุ๊กตุนมาเวลด้วย ก็ต้องขอ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปเท่านี้นะครับ แล้วตัวต่อไปจะรีวิวอะไรต้องติดตามนะครับสำหรับช่องของเรา ฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับ ชอบใจอะไรก็กดไลค์ให้ด้วย แล้วก็ มีอะไรสงสัยอยากถามอะไรก็ตามสบายครับ ตามสะดวกถามมาได้ครับ จะตอบให้เท่าที่จะตอบได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ Tuktoon Review ครับ สวัสดีครับผม